ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามาพบกันเป็นประจำทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีครับถึงภาพการลงทุนถึงคำแนะนำสำหรับการบริหารจัดการเงินลงทุนของเรานะครับในช่วงแรกของรายการผมจะพาผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของกระแสการลงทุนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าไปดูกันที่การลงทุนของผู้ลงทุนต่างชาตินะครับเราจะเห็นว่าช่วงหลังๆนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติไม่ค่อยขายหุ้นไทยแล้วครับถึงแม้ว่าจะยังซื้อไม่มากนักก็ตามนะครับโดยถ้าไปดูในรอบ 5 วันทำการล่าสุดเนี่ยนะครับต่างชาติซื้อสุทธิหุ้นไทยไป 2,600 ล้านบาทและถ้านับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับต่างชาติมีการขายสุทธิเพียงแค่ 6 วันจาก 24 วันทำการล่าสุดครับ ติดตามกันต่อในส่วนของปัจจัยที่ต้องจับตามองตลอดสัปดาห์นี้นะครับรายการของเราก็สำรวจปัจจัยที่บรรดานักวิเคราะห์ให้น้ำหนักนะครับโดยกรอบแนวรับแนวต้านของหุ้นไทยนะครับในส่วนของแนวรับจะอยู่ที่บริเวณ 1,584 จุดจนถึง 1,577 จุดส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 1,602 จุดจนถึง 1,614 จุดนะครับปัจจัยที่จับตามองกันมีผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ที่จะมีการประชุมกันในวันที่ 4 ธันวาคมนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะส่งสัญญาณว่าใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยอาจจะมีการเข้าซื้อสินทรัพย์ในส่วนของ Corporate Bond เพิ่มนะครับส่วนเรื่องของบ้านเราก็จะมีเม็ดเงินลงทุนจากกองทุนรวม LTF IMF นะครับที่ผู้ลงทุนผู้มีเงินได้เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีกันโดยสถิติแล้วนะครับเดือนธันวาคมของ 3 ปีล่าสุดจะมีเม็ดเงินเข้ากองทุนประเภทนี้ประมาณ 17,300 ล้านบาทนะครับก็ต้องรอดูกันว่าปีนี้จะมีเงินเข้ากองทุนรวม LTF IMF มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้าฟังมุมมองของนักวิเคราะห์ครับว่าประเมินภาพตลาดหุ้นไทยในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีอย่างไรครับ
เด็กๆทำอะไรกัน รู้ไหมต้นไม้ต้นนี้ใครเป็นคนปลูก แต่ก่อนภูเขาลูกนี้ไม่มีต้นไม้ให้พวกเองทำลายแบบนี้หรอก เป็นเขาหัวโล้นแห้งแล้งขุดเป็นเมตรก็ยังไม่เจอน้ำ จนในหลวงท่านทรงส่งความรู้มาให้ พวกเราก็ช่วยกันปลูกป่า ดูแลต้นไม้ทุกต้นให้เติบโตไม่ให้สิ่งใดมาทำลายจนได้มีน้ำให้พวกเองใช้กัน
ต้นไม้ต้นนี้ในหลวงทรงปลูกใช่ไหมครับ
ในหลวงท่านทรงปลูกต้นไม้ต้นนี้
ต้นไม้ที่ในหลวงทรงปลูกไว้ในหัวใจคนไทย เติบโตอย่างงดงามมาตลอด 20 ปี เป็นป่ากว้างนับล้านไร่ที่พวกเราจะใช้พลังความรู้ดูแลให้ยั่งยืนตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
ใหม่แอป SCB ติดติด
ฝากถอนโอนจ่ายบิลคือแบบเสร็จละ
ล้ำไปปะ
ชิลมากครับ
ติดติดเร็วมาก
ติดติดมันติด speed อ่ะ ติดใจติดติดแล้ว
โหลดเลยแล้วไปติดที่สาขาบริการล้ำๆจากไทยพาณิชย์
กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการรวยหุ้นนะครับ ช่วงนี้เราจะมาประเมินภาพการลงทุนไทย ในช่วงที่เหลือของปีนี้กันครับ กับคุณศักดิ์นรินทร์ ศศานนท์นะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.ไอร่าอยู่ในสายคุยกับผมนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เข้าเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ทางบล.ไอร่าประเมินภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็เรามองว่าในเดือนธันวาคมนี้นะครับตลาดเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวแบบ sideway นะครับ
ครับ
หลังจากดัชนีเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาเจอบริเวณแนวต้านบริเวณ 1,600 จุดนะครับก็คาดว่าดัชนีจะคงแกว่งตัว sideway เนี่ยไปอีกระยะหนึ่งนะครับเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆในส่วนของปัจจัยในประเทศนะครับยังมีแรงหนุนจากการเข้าซื้อกองทุน
ครับผม
LTF และ RMF นะครับในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยคาดว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนเข้ามาประมาณ 17,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ในขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาดูนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับว่าจะสามารถผลักดันให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเรามองว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับทั้งเรื่องการบริโภคการลงทุนภาคเอกชนนะครับนโยบายการขึ้นภาษีแวตอีก
ครับผม
1% ในเดือนตุลาคมปี
อ่าฮะ
58 จากเดิมเนี่ย
อืม
7% เป็น 8% เนี่ยอันนี้ผมมองว่าจะกระทบความเชื่อมั่นผู้บริโภคและการบริโภคบ้างนะครับในขณะที่การส่งออกปี
ครับ
58 ยังคงมองว่าชะลอตัวอยู่นะครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีน
ครับ ครับ
คาดว่าจะชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยยังคงซบเซาอยู่โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของปี 58 นะครับ
ครับ
ทางหลายหน่วยงานเนี่ยมีการคาดการณ์ตัวส่งออกปี 58 จะเติบโตเพียง 2.5 ถึง 4% นะครับในขณะที่ในช่วง 10 เดือนแรกของปี 57 นี้นะครับส่งออกไทยเนี่ยหดตัวลงไป 0.4% ครับ
ครับผม
ดังนั้นตอนนี้ทางเรามองว่าปัจจัยหลักที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคงเป็นการใช้จ่ายภาครัฐนะครับโดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับทางรัฐเนี่ยมีการวางงบโครงสร้างพื้นฐานในปี
อืม ครับ
58 นะครับแบ่งมาเป็นงบประมาณปี 58 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านนะครับ
ครับผม
ก็มีการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับรถไฟสายต่างๆการก่อสร้างมอเตอร์เวย์นะครับเรามองว่าผู้ได้ประโยชน์ในคงหนีไม่พ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่นะครับทั้งตัว TK ITD เบคอนนะครับ
ครับผม
ที่ถ้ามองไปที่ภาพการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาส 4 คาดว่าจะฟื้นตัวได้นะครับแต่ยังถูกกดดันจากการประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็เศรษฐกิจยุโรปที่ยังชะลอตัวนะครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาดูนะครับผมมองว่าคือการประชุมกนง.ในวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับ
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้ทางธปท.เนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยออกมาให้ความเห็นว่าจะเก็บนโยบายการเงินหรือการลดดอกเบี้ยเนี่ยเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นนะครับโดยที่ให้รัฐบาลเนี่ยใช้นโยบายทางด้านการคลังไปก่อนนะครับอย่างไรก็ตามหากเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้านะครับทางธปท.มีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงได้นะครับจากปัจจุบันที่
ครับ อืม ครับ
2% ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหนุนการลงทุนได้
ครับ ครับเราก็เห็นปัจจัยภายในประเทศมีทั้งบวกบ้างลบบ้างเนี่ยนะครับแล้วปัจจัยต่างประเทศตอนนี้เป็นยังไงครับ
ครับตอนนี้เนี่ยนักลงทุนยังคงจับตาดูการประชุมของทางธนาคารกลางยุโรปนะครับหรือ ECB ในวันที่ 4 ธันวาคมก็พรุ่งนี้แล้วนะครับว่าเขาจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาเพิ่มเติมไหมนะครับโดยเป็นคาดว่าคงเป็นพวกมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือเรียกว่า
ครับผม ครับผม ฮะ
QE นะครับ
ฮะ
หลังจากเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยค่อนข้างซบเซาหนักนะครับตอนนี้เริ่มจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดแล้วนะครับสังเกตจากตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยลดลงเป็น
ครับผม
0.3% แล้วนะครับ
อืม
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ ตอนนี้มีผลกระทบก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
โดยตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบดูไบนะครับเราตัวดูที่ตัวดูไบเป็นหลักนะครับลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ที่68เหรียญแล้วก็ลดลงมาถึงประมาณ 36% นะครับจาก
ครับ
ช่วงกลางปี 57เนี่ยดูไบอยู่ที่ประมาณ110เหรียญนะครับก็ลดลงมาเยอะนะครับเนื่องจากเป็นการภาวะอุปทานส่วนเกินนะครับการผลิตจากสหรัฐและรัสเซียมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ครับ
โดยแนวโน้มราคาน้ำมันดิบที่ลดลงมาต่อเนื่องอีกนะครับเกิดจากการประชุมกลุ่มโอเปกเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับบอกว่าเขาจะไม่ปรับลดเพดานการผลิตที่ 30 ล้านบาร์เรลต่อวันลงนะครับ
ครับ
อันนี้ทางโอเปกเนี่ยผมมองว่าเป็นการบีบให้ทางสหรัฐและรัสเซียมีการผลิตน้ำมันลดลงนะครับเนื่องจากกลุ่มโอเปกเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าของทางสหรัฐอยู่มากเลยทีเดียว
อืมครับผม อืมครับแล้วแบบนี้กลยุทธ์การลงทุนที่ไอร่าแนะนำผู้ลงทุนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับกลยุทธ์ลงทุนตอนนี้เราต้องเลือกลงทุนมากขึ้นนะครับเราจะไปลงทุนแบบทั่วๆไปไม่ได้นะครับคงต้องเน้นเป็นรายตัวหรือรายกลุ่มที่จะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
ครับ อืม ครับ
โดยที่มองว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ฟื้นตัวเร็วนะครับการฟื้นตัวเป็นไปอย่างช้าๆก็คงแนะนำเป็นเพียงทยอยสะสมหุ้นพื้นฐานดีนะครับรอการฟื้นตัวในปี 58 นะครับเช่นพวกกลุ่มธนาคารนะครับค้าปลีกอสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้ก็ทยอยสะสมได้
ครับ อืมครับ
นะครับส่วนระยะสั้นเนี่ยไตรมาส 4 ก็เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวแล้วนะครับ
ครับ
ก็ยังคงทยอยสะสมพวกกลุ่มขนส่งทางอากาศนะครับเช่น AOT หรือกลุ่มโรงแรมตัวไมเนอร์หรือเอราวัณได้นะครับ
ครับผม
ส่วนมองที่กลุ่มพลังงานซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยผมว่ายังได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันดิบนะครับปตท.สผ.เนี่ยได้รับผลกระทบตรงๆเลยนะครับเนื่องจากเขาเป็นผู้ผลิตและสำรวจนะครับผลิตภัณฑ์หลักก็เป็นน้ำมันดิบและก๊าซ
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับในขณะที่กลุ่มโรงกลั่นเนี่ยก็ยังไม่ดีนะครับไตรมาส 4 น้ำมันลงแบบนี้เนี่ยจะมีผลขาดทุน จากสต็อกน้ำมันจำนวนมากนะครับ
ครับ
โดยสรุปและไอร่าตอนนี้แนะนำให้เลือกลงทุนในหุ้นที่เป็น defensive stock นะครับก็คือพื้นฐานดีมีการจ่ายหุ้นปันผลสูง
ครับครับยังไม่จำเป็นต้องรีบซื้อแบบนั้น
ครับ ครับก็เป็นทยอยได้
ครับแล้วถ้าให้เลือกตัวที่เรามองว่าน่าสนใจที่นักลงทุนจะเข้าไปติดตามหรือเข้าไปลงทุนได้เราแนะนำเป็นตัวไหนครับ
ครับตอนนี้เนี่ยหุ้นที่เป็นมีความเป็น defensive นะครับคือพื้นฐานดีจ่ายปันผลดีนะก็คือตัว
ครับ
Advanced Info Service นะครับ
อ๋อฮะ
ผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรถึง 8,955 ล้านนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ 5.7% จากไตรมาสก่อนนะครับ 7% จาก
ครับ
ช่วงเดียวกันของปีก่อนอันนี้ก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนมาใช้ทางด้านข้อมูลมากขึ้นนะครับ
อ๋อฮะ
บริการจากข้อมูลของ Advanced เนี่ยเติบโตถึง 39% year on year
ครับ
ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็ลดลงนะครับจากค่าการตลาดที่ลดลงนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่าย
ครับ
พวกเกี่ยวกับ regulatory cost นะครับที่ต้องจ่ายกับภาครัฐเนี่ยลดลง
อ่าฮะ
เรามาดูในแง่การแข่งขันนะครับ Advance เนี่ยเป็นผู้นำนะครับในธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับส่วนแบ่งรายได้เนี่ย
ครับ
53% ลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 44 ล้านเลขหมายแล้วนะครับเป็นลูกค้าที่ใช้
ครับ
3G ถึง 88% นะครับจากการที่จำนวนเครื่องสมาร์ทโฟนที่รองรับ 3G เนี่ยของ Advance เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 19 ล้านเครื่อง
ครับ
นะครับจากไตรมาส 2 เนี่ย16 ล้านเครื่องนะครับก็ไตรมาสเดียวเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 3 ล้านเครื่องเลยทีเดียวนะครับอันนี้ระบบของ 3G ของเขาก็ครอบคลุม 77 จังหวัดนะครับครอบคลุมได้ 97% ของจำนวนประชากรแล้วนะครับ
ครับผม
เราประเมินราคาหุ้นของ Advance เนี่ยน่าสนใจนะครับ เงินปันผลปี 57 เนี่ยคาดไว้อยู่ที่ 12.3 บาทนะครับก็คิดเป็นผลตอบแทนเงินปันผลประมาณ
อืม
5.2% นะครับ
โอ้ครับผม
ปี 58 เนี่ยจะเติบโตดีเลยทีเดียวก็คือกำไรจะอยู่ที่ 43,213 ล้านนะครับก็เพิ่มขึ้นมา 17% นะครับสำหรับ Advance สรุปก็คือแนะนำซื้อลงทุนนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่270
ครับ
บาทครับ
โอเคครับครบถ้วนมากวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนี่คือมุมมองของทางไอร่านะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ใครที่กำลังรอลงทุนใน LTF IMF นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามมุมมองของบลจ.อเบอร์ดีนกันครับ
ใหม่ SCB Extra Platinum บัตรเดียวที่ให้คุณว้าวได้ทั้งวีคกับคะแนนสะสมคูณ 2 ทุกวัน วันไหนๆคุณก็ ว้าว
SCB Extra Platinum คะแนนสะสมคูณ 2 ไม่ใช้จ่ายตรงวันตรงหมวด
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์ 60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนศิริราช9มงคล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการรวยหุ้นนะคะสำหรับในช่วงนี้เราจะมาติดตามการเปิดมุมมองการลงทุนในปี 2558 กับทางด้านของบลจ.อเบอร์ดีนค่ะ ซึ่งในปีนี้รวมไปถึงปีหน้านะคะ ภาพรวมการลงทุนจะเป็นอย่างไรนั้น ไปพูดคุยกันค่ะ กับคุณอดิเทพวรรณพฤกษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจากบลจ.อเบอร์ดีนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะให้คุณอดิเทพค่ะช่วยประเมินภาพรวมนะคะในส่วนของเศรษฐกิจไทยในปี 2557 ที่ผ่านมาสักเล็กน้อยนะคะว่าบรรยากาศการลงทุนนั้นเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับเศรษฐกิจจริงๆเราไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยเรามีปัญหาแล้วก็ชุมนุมทางการเมือง
ค่ะ
ส่วนไตรมาส3เนี่ยก็มี กระเตื้องดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทั้งปีเนี่ยเราเชื่อว่าการเติบโตไม่น่าจะเกินประมาณสัก 1% นะครับทีนี้เทียบกับผลตอบแทนตลาด ทุนตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะคือสวนทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยคงคาดการณ์ปัจจัยบวกซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในปีหน้า พอสมควรครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นความเสี่ยงล่ะคะที่จะเกิดขึ้นในเมื่อเศรษฐกิจนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ไปในทิศทางที่สดใสมากนักแต่ภาพรวมการลงทุนกลับปรับตัวบวกขึ้นมานักลงทุนจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างคะ
แน่นอนก็คือเรื่องของราคาหุ้นที่อาจจะ
อืมค่ะ
ร้อนแรงเกินไปนะครับอาจจะแพงเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าดูตลาดโดยรวมตอนนี้เนี่ยของตัวเลขเราก็ PE อยู่สักประมาณ 14-15 เท่า
ค่ะ
นะครับซึ่งก็อาจจะยังไม่สูงมากถ้าดูตลาดโดยรวมแต่ถ้าไปดูเป็นรายตัวเนี่ยโดยเฉพาะพวกหุ้นเล็กนะครับก็อาจจะมีการเก็งกำไรกันเยอะพอสมควรนะครับก็นักลงทุนจะต้องระมัดระวังนะครับก็น่าจะเป็นการเลือกหุ้นที่พื้นฐานดีแล้วก็ลงทุนระยะยาวดีกว่าที่จะมาเก็งกำไรระยะสั้นในช่วงนี้นะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นในส่วนของปีหน้าค่ะทางบลจ.อเบอร์ดีนมองว่า ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนของเศรษฐกิจไทยเป็นยังไงบ้างคะ 2558
สำหรับในพอร์ตของเราลงทุน
ค่ะ
ดีกว่านะครับเพราะตรงนี้เป็นอะไรที่เราเฝ้ามองอยู่เนี่ยประมาณสัก 39-40 บริษัทเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมีการเติบโตของกำไรเนี่ยประมาณสัก 7-8% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็การจ่ายปันผลเนี่ยอยู่สักประมาณ 3% นะครับได้เพราะว่ากระแสเงินสดยังดีงบดุลยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะโตประมาณสัก 4%
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ตัวเลขแบงก์ชาตินี่อยู่ที่ 4.8 อยู่นะครับ
ค่ะปัจจัยหนุนที่จะช่วยให้เศรษฐกิจในปีหน้านั้นโตได้ประมาณ 4% นี้มองว่าสาเหตุหลักๆที่จะช่วยหนุนนำนี่คือมาจากอะไรคะ
ผมว่าอย่างแรกเลยนะครับราคาน้ำมัน
ค่ะ
ที่ต่ำลงขนาดนี้เนี่ยไม่ได้เห็นมาหลายปี ซึ่งเมืองไทยเนี่ยนำเข้าน้ำมันเยอะพอสมควรนะฮะเกิน 10% ของ GDP เนี่ยเป็นการนำเข้าของน้ำมัน นะฮะซึ่งถ้าราคาน้ำมันลงเนี่ยอาจจะช่วยการบริโภคภายในประเทศนะครับช่วยต้นทุนการผลิตนะครับช่วยให้เงินบาทมีเสถียรภาพนะครับเงินราคาน้ำมันที่ต่ำเนี่ยค่อนข้างจะช่วยเยอะ ถ้าภาครัฐมีการใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับโครงการสาธารณูปโภคต่างๆจะมากจะน้อยอันนี้ก็ช่วยนะครับการบริโภคภายในประเทศอาจจะค่อนข้างจะอ่อนตัวอยู่นะครับเพราะที่ผ่านมามันมีการบริโภคกันเยอะนะครับแต่การลงทุนภาคธุรกิจก็น่าจะมีครับ
ค่ะแล้วในส่วนของหนี้ภาคครัวเรือนล่ะคะในส่วนนี้จะมีปัจจัยเสี่ยงต่อภาพรวมเศรษฐกิจไหมคะ
ผมเชื่อว่าระยะยาวอาจจะมีความเสี่ยงถ้ายังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะ stabilize หรือว่านิ่งๆนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 83-84% ของ GDP นะครับตรงนี้ถ้าดอกเบี้ยโดยเฉพาะดอกเบี้ยที่ยังไม่เพิ่มขึ้นรวดเร็วแล้วก็แรงๆเนี่ยก็ยังไม่น่าจะมีปัญหานะครับและทางเราก็เชื่อว่าดอกเบี้ยในเมืองไทย ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและแรงจริงๆแล้วมีบางคนคุยว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำภายในครึ่งปีแรกถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะในแง่มุมของต่างชาติบ้างค่ะความเชื่อมั่นที่เขามีต่อเศรษฐกิจไทยเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้
ก็ต้องยอมรับว่าต่างชาติเนี่ย เขาคงไม่ชอบเหตุการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นมาปีที่แล้วนะครับจนถึง ไตรมาสแรกไตรมาส 2ของปีนี้นะครับแล้วก็มีการปฏิวัติในเดือนพฤษภาเนี่ยความเชื่อมั่นของเขาก็ลดลงนะฮะเห็นได้เพราะว่าการขายสุทธิของต่างชาติเนี่ยก็ยังสูงมากในปีที่แล้วและในครึ่งแรกของปีนี้แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือนิ่งๆแล้วนะครับ
ค่ะก็ดูเหมือนว่าภาพรวมต่างๆนะก็ไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะเป็นบวกทีเดียวนะคะสำหรับในปีหน้าถ้าอย่างนั้นเทคนิคในนิดนึงค่ะในส่วนของปีนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วนักลงทุนก็จะเริ่มมองหา LTF แล้วก็ RMF ในการลงทุนคำแนะนำที่ทางด้านของคุณอดิเทพมองว่าจะต้องให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาศึกษานี่คือในส่วนไหนคะ
จริงๆแล้วปีนี้ก็เหลือเวลาน้อยแล้วนะครับแค่เดือนเดียว
ค่ะ
สำหรับพวกที่ยังไม่ได้ลงทุนเนี่ยก็เริ่มมองได้แล้วนะครับว่าจะลงทุนเมื่อไหร่
ค่ะ
สำหรับกอง LTF กับ RMF นะฮะแล้วก็ลงทุนก็ควรจะศึกษาระยะยาวด้วยนะครับคืออย่าไปมองแต่กอง
ค่ะ
เพื่อผลประโยชน์ภาษีแต่มองเพื่อการลงทุนระยะยาวนะครับการออมระยะยาวนะฮะอย่าไปดูกองทุนที่ผลตอบแทนดีแค่ปีนี้นะครับดูผลตอบแทนของกองทุนที่ดีในระยะยาวด้วยเพราะในปีต่อปีเนี่ยมันก็จะมีดาราที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ในระยะยาวเนี่ยนั่นแหละคือการวัดกันว่าผลตอบแทนอะไรที่ดีจริงของกองทุนนะครับ
อ๋อค่ะก็คือประเมินว่าในการลงทุนของ LTF RMF เนี่ยคือมองเพื่อการออมดีกว่าไม่ได้มองเพื่อการเก็งกำไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในส่วนนี้นะคะและนี่ก็คือข้อมูลนะคะที่คุณอดิเทพนำมาฝากกันวันนี้ต้องขอบพระคุณมากสำหรับข้อมูลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และเนี่ยแหละค่ะก็คือข้อมูลดีๆนะคะที่นำมาฝากกันจากบลจ.อเบอร์ดีนค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.aberdeen-assets.co.th นะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 02 352 3388 ค่ะสำหรับรายการรวยหุ้นค่ะสามารถมาพบกันได้อีกครั้งหนึ่งในวันพุธและวันพฤหัสบดีทางททบ.5 นะคะในช่วงนี้คุณอดิเทพและดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ